เฮ้ยเอา เฮ้ยคุณสองกล้อง
ไอ้เหี้ยทำไมเรามันเก่งไงวะ
สองกล้องก่อนสองกล้องก่อน
ทำไมอะ
สองกล้องก่อน
เราใช้รูปนี้เป็นรูปปกบ่อยอะนะเราควรจะเปลี่ยนบ้าง สี่
เฮ้ยเป็นตะกร้อ
ไปเก่งซะแล้วอะทีมเราอะ
เดี๋ยวใส่กางเกงแบบเหมือนโชว์ง่ามตูดอะ
อืม
แล้วก็เต้นแบบแตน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 เลยผมอะ
กูจะอ้วกว่ะ
สาวเวียดนามก็ไม่แพ้เกาหลีเลยอุ้ย
<laughs>
แต่จริง
สาวก็สาวเวียดนามนี่ได้อวบด้วยนะผมบอกไว้ก่อนคุณชอบไหมอวบชอบไหม
คืออย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งไปให้เป็นเลยเมียดูด้วย
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมชินโมนะครับแล้วก็พี่เฮง CNM นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
กับ แฟนปืนรีแอคเช่นเคยวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับคุณคอนเวสต์แฮมนะครับ นั่นนี่สำคัญไม่แพ้กับนัดที่แล้วเลย
อืม
คือถ้าเกิดว่าชนะลิเวอร์พูลมาแล้วมาแพ้หรือมาเสมอเวสต์แฮมเนี่ยเสียหาย
แล้วเราก็จะเป๋อีกแล้ว
ใช่
พอดูทรงเราน่าจะเป๋อีกอะถ้าเราแพ้อีกนะ
อืมเพราะฉะนั้นนัดนี้ต้องชนะสามแต้มสถานเดียวนะเพื่อลุ้นแชมป์ต่อไป
ใช่ แต่วันนี้ก็มีการเปลี่ยนจากเกมที่แล้วหน่อยก็คือเรา คิวิออเป็นตัวจริงนะ
อืม
คิวิออเป็นตัวจริงแล้วก็เอาทอซามายืนแทนจอร์จินโญ่
อืม
รำคาญผมว่ะ
บ่นมาบ่นมาทุกวีนะครับที่ผมยาว
ไม่ตัดสักทีจะตัดก็ไม่ตัดมีกรรไกรเดี๋ยวมาฉึบเลย เอาไปอย่างนี้ดีกว่าผมว่า เนาะ
อืมแล้วแต่เลยเฮ้ยเกาหลีว่ะ
เนาะ เฮ้ย ชื่ออะไรดี
ยองยังซอย
ย <laughs> งยังซอย
ชอบไหมคนคนดูชอบไหมผมผมใหม่มัน
ชอบไหม น่าจะไม่ชอบ
ไม่ดังดึงดูดแล้วป่ะอืม
ไม่ไม่แต่ก่อนผมทรงนี้แหละตอนสมัยเรียนผมก็ทรงนี้แหละแต่ว่านี่มันยาวเกินแล้วไงมันเลยไม่เป็นทรง
อ่า อืมอืม เพราะว่าอายุตอนอายุเยอะเอาผมลงไม่ค่อยไม่ค่อยคือว่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตามมาจาก TikTok เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยแสดงว่าที่ผมลง
เฮ้ยจริงเหรอ
TikTok ไปนี่ ได้ผลละ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณนะครับผม
เฮ้ยแต่ว่าเอาพื้นเพนะจริงๆผมเป็นเด็กผีมาก่อนนะไปคุณ
อ๋อเหรอ
เออ
ทำไมคุณไม่เริ่มเชียร์ปืนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มันมันก็มีสิ่งที่ทำให้ผมต้องมาเชียร์ปืนนั่นแหละ
อืม
อืม แต่ก่อนผมเด็กผี คือผมอยู่เคยอยู่วงโยใช่ไหมล่ะแต่ก่อนแล้วทีนี้มันมีฝรั่งคนหนึ่งอะมาสอน
เออเออ
แล้วฝรั่งมันก็จะแบบว่าเฮ้ยยูยูเชียร์ทีมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบซ้อมๆอยู่
อืม อืมอืม
ไอ้นั่นก็พูดเลยแมนยูปุ๊บมันไม่ใช่ทีมแม่งแม่งไม่พอใจซ้อมต่อไม่ต้องกินน้ำผมก็เลยมองสักอย่างอะไรผมไปเห็นกางเกงมันมาใส่กางเกงอาร์เซนอลตัวนี้
อืม เอาเหรอ
ผมก็เลยบอกอาร์เซนอลเย้โอเคทุกคนได้กินน้ำหลังจากนั้นผมก็เลยเชียร์อาร์เซนอล
<laughs>
เนี่ยเรื่องแค่นี้จริงๆเออแล้วผมก็ไปดูหลังจากนั้นผมก็ตามอาร์เซนอลเลยแต่ไม่ได้ดูแบบลึกซึ้งนะก็คือเชียร์
เอาเหรอ อืม อืมอืม ห่างห่าง
ห่างๆ
อืมอืม
แต่ก็ไม่ถึงกับว่าชอบขนาดนั้น คือถ้าเป็นเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เอาละเอ้ยพื้นที่เยอะพื้นที่เยอะ
เฮ้ยสวย
พื้นที่เยอะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เล่นง่าย แถวสองหน่อยไหมล่ะ ทำไมต้องเล่นลูกคอร์สอ่ะเฮ้ยนี่อ่ะสูงกว่า
นี่ไง
ประโยชน์อยู่นี่ อ้าวเออได้ไปมุมเปิดมุม
โอเค
เปิดมุมก็เอาเชียร์ทีมนี้เก่ง
ฟุตบอลมันจะมันมันจะคนมันจะดูมันก็ต้องแบบดูมันก็ต้องเก่งอ่ะ
อืมใช่เฮ้ยทีมนี้เก่งกว่าเชียร์ทีมนี้ดีกว่าจะได้มีอะไรไปถาโถมเพื่อน
อืม อืม อืม
เออถ้าเป็นรักเดียวใจเดียวอย่างพวกเราก็เหมือนเหมือนบอย
<laughs> มึงยังไปแวะมันได้อีกนะเฮ้ย กำลัง
ซาลีบา
วิลเลียมซาลีบาครับแม่
โอ
กำลังจิกกัดแมนยูอยู่ดีๆ
เนี่ยว่าผมบอกแล้วถ้าเราพูดถึงเมื่อไหร่มันจะยิงได้เห็นไหม
เอ อ นี่คุณก็ไปว่ามันแบบ ค่าเขาเยอะซะด้วย คือคุณจะไปว่าแบบเทสฟรีแล้วไม่มีอะไรเนี่ยเราอันดับหนึ่งของลีกนะคุณ
เออผมเชื่อแล้ว
โอสถเขาว่าอยู่
เออผมเชื่อแล้ว เฮ้ย ผมพิมพ์เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวลูกเดียว
เฮ้ยเอาจาน
ลูกเดียวเอาจานลูกโทษ ชี้ไหมหรือไอสัตว์ให้ใบเหลืองเรา
ต้องชี้ อ้าว
เฮ้ย วี อาร์ เช็คหน่อยไหม
เออดู วี อาร์ หน่อยดี
แต่เราเราไม่เห็นเราไม่เห็นเหลี่ยมไงเราต้องดูใกล้ๆ
ทำไมอ่ะก็แต่หนีไปแล้วก็ขวางอ่ะ
ดูดูดูก่อน
หรือว่าจงใจ
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ
นี่อ่ะ
เหยียบป่ะ
ก็โดนเข่าอ่ะ
ไม่ขอดูใกล้นี่ลงมุมนี้
นี่อ่ะโดนขา
นี่ไง คอนแทคเต็มเต็ม
อ้าว ไม่ได้ ให้ใบเหลือง
ไม่ไม่ครับเขาก็ วี อาร์ คุยคุยกันอยู่คุยกันอยู่
คุย นี่อ่ะเขียว
เอาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับ
ต่อไปเช็คเช็คถัดไปต้องเช็คหลายด้านหน่อย
เอาแล้ว ยังไง ยังไง
ตอนนี้ข้างในบอกแล้ว it's on side แล้วนะ
เออไม่งั้นคุณมาจุดโทษ
<laughs> on side แล้วนะ
จุดโทษปะเฮ้ยจุดโทษเว้ย ใครยิงอ่ะน้องบีเหรอผมไม่อยากมองเลยว่ะ
แสดงว่าต้องถอนใบเหลืองของซาก้าออก
อ๋อเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นเหลืองของโก
อ่า
แล้วว่าผมไม่อยากมองเลยว่ะ
มุมกลาง
ไม่กลางหรอกกลัวไหม
กลางกลางหนึ่งครั้งขวาสองครั้งครับสถิติที่ผ่านมามีหลุดกรอบไปครั้งหนึ่ง
กลัว ว่าวันนี้ยิงซ้ายแน่เลยว่ะ
ซอยขาเข้าไปแล้วยิงลูกนี้ มุมเดิม สองเม็ดแล้วครับน้องๆสองศูนย์แล้วครับอืม
เปลี่ยนตะกอหน่อยดิโมโอ
เออ้
เปลี่ยนตะกอหน่อย
เอ๊ะผมถามในในแชทหน่อยใครเชียร์อาร์เซนอลกดเลขหนึ่งใครเชียร์ทีมอื่นกดเลขสองเนี่ยผมอยากดูว่าในในแชทมีใครเชียร์ทีมอะไรบ้าง
มีสี่คนเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรก็อยากรู้ไง
ก็ต้องอาร์เซนอลหมด
เผื่อมีคนทีมอื่น
อันนี้ก็ใครมีพี่ม้า
มีบอยไง
กูม้า
บอยเชียร์แมนยูไง
บอยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอามี
นะคนเชียร์ทีมอื่นเนี่ยคน คุณคเนศพิษณุเทพเชียร์ทีมอะไรอ่ะชื่อ
อ๋อก็ใช่แมนยูใช่เปล่าเขาเคยคุยกับเราแมตช์นั้นน่ะ
เชียร์เชียร์ เออเหรอ
ใช่ไหมใช่แมนยูไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ชื่อเรียกยากมากเลยนะผมขอเรียกเทพแล้วกัน
ที่ที่ที่บ้านอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจป่ะ อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย แหวนมาแล้วเอาไม่ใช่ใครยิงวะ ใครยิงกันแน่วะเนี่ยมองไม่เห็น
น่าจะน่าจะ
แต่กล้องจับฮาแวร์ตก่อนนะ
กา น่าจะกาเบี้ยวนะ
น่าจะมีแบบมี
มาลาเยส
มีส่วนสามศูนย์อ่ะ
โอ้ยลูกเมื่อยอะเปลี่ยนสกอร์บ่อยอะ
ไม่ได้แล้วได้จะเป็นฮะ อยากลุกบ้างเมื่อย โอ้เจ็บคอหมด เวท
อ๋อหมู่บ้านเศรษฐกิจจับหมานี่เอง
เออ
อะไรหมู่บ้านเศรษฐกิจมึงก็ไม่แก้กูเลย
<laughs> กินไม่ทัน
<laughs> แต่ที่ผมแบบ ฮานั่นหลังๆอะคือแบบผมชอบไปดูพวก เอฟ ซี เลมเดลเขาในนี้มี เอฟ ซี เลมเดลไหมผมจะได้นินทาก่อน
<laughs>
คือเขาแบบเขาไม่ชอบรายากันมากเพราะนักวิชารายาทำงานผลงานดีดีไม่มีปัญหาอะไรนะแต่คือเขาก็รักของเขาอะนะ
เอาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเอา
<laughs>
เฮ้ยคุณสองกล้อง
ไอ้เหี้ยทำไมเรามันเก่งไงวะ
สองกล้องก่อนสองกล้องก่อน
ทำไมอะ
สองกล้องก่อน
เราใช้รูปนี้เป็นรูปปกบ่อยอะนะเราควรจะเปลี่ยนบ้าง สี่
เฮ้ยเป็นตะกร้อ
ไปเก่งซะแล้วอะทีมเราอะ
ปั่นลูกแบบลูกลูกลูกเก่งเลยนะ
โอ้โหงามหยดเลย
เป็นลูกเก่งเลยอ่ะเป็นลูกเก่งไปแล้วอ่ะเด็เฮ้ยคุณม้าเมื่อกี้บอกไงนะหกศูนย์หรอเฮ้ยมันเริ่มใกล้แล้ว
เอ้ย เราปิดไลฟ์เลยไหมเราเก่งขนาดนี้เราปิดไลฟ์เลยไหม เราเก่งเกินไอ้เหี้ย
เออเราเลิกไลฟ์ไหมเลิกเลิกไลฟ์ดีกว่าเพราะว่ามันมัน
เออ
มันจะครึ่งโหลแล้วอ่ะ
เราเปิดหนังโป๊ดูแทนดีกว่าเราไม่ต้องดูแล้วมั้งอาร์เซนอลน่ะ
ใช่ไหม เออ
เออ
ถ้าโดนสี่สี่นะคุมะ เดี๋ยวใส่กางเกงแบบเหมือนโชว์ง่ามตูดอะ
อืม
แล้วก็เต้นแบบแตนเตนแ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 ตนเลยผมอะ
กูจะอ้วกว่ะ แค่มึงพูดกูก็จะอ้วกแล้วอ่ะ
เออพูดพูดถึงมาไหนมาแล้วก็เพิ่งผ่านมาก็ตรุษจีนนะก็
ตายแล้วนะเออ
เป็นปีใหม่ของคนจีนนะ
เออ ผมชอบนะตาโซตาโซปุ๋ยเยอะหลายเนี่ย
ก็ เออเหรอ
ผมชอบมากใน TikTok ดูเพลินมากเลย ผมชอบตัวจีนตรงนี้แหละ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
กลับบ้านมาแล้ว
กลับมาดูบอลกันก่อนโอ้โห
แฟนบอลเวสต์แฮม
กอง
ไหลเป็นน้ำ
กองหลังก็คือหลอนหมดแล้วกองหลังเวสต์แฮม
แฟนบอลเวสต์แฮมนี่แม่งกลับบ้านหมดแล้วไม่ได้แค่ไปเข้าห้องน้ำนะกลับบ้านดูปากผมดูปากนัชชานะคะกลับบ้านค่ะ <laughs> คุณก็ไอ้อะไรคือไหนไหนก็ไหนไหนไหนเราแวะมาลาเล่าเรา topic ใหม่คือตอนคุณเที่ยว
อะไรอ่ะ
ลาเล่าอะไรพวกเนี้ย
เออ
คุณไปลาเล่าเพื่ออะไรจุดประสงค์อันดับแรกเลยสำหรับคุณผมมันไม่ค่อยเที่ยวนะแต่ผมก็เคยไปอยู่แต่ผม
เออ
ผมคุย
ถ้าถ้าเป็นช่วงช่วงที่เที่ยวอ่ะ
อ่า
ช่วงนั้นจะไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องผู้หญิงหรือไม่ได้ค่อยโฟกัสขนาดนั้น
นี่ เมียดูอยู่ปะวะไอสัตว์
<laughs> เฮ้ยจริงผมไม่ได้แบบเฮ้ยคุณผมไม่ได้พวกแบบว่าณเดชน์หรือหน้าตาอย่างนั้นนะคือแบบไปแล้วกูต้องได้ควงสาวกลับแน่ไม่ใช่คือเราก็ต้องไปเที่ยวแล้วก็สนุกก่อน
อืม เออ เออ อ่า
ส่วนเรื่องสาวเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้แต่ซึ่งมันไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า
อืม อืมอืม
เพื่อนเพื่อนผมหล่อเยอะผมจบมกรุงเทพ
เขาบอกรังสิตมันร้ายมันจริงไหม
เออก็ร้ายอยู่อะ
เหรอ
เออแต่
รังสิตมันร้ายให้พี่ไปส่งหน่อยได้ไหม ผมเที่ยวตอนมปลายนิดเดียวเองคุณ
ฮัลโหล
ไปสองสามทีผมไม่ไปละผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางผม
มปลายผมก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยเที่ยว
ผมไปผมไปนิดเดียวแล้วผมไม่ไปละ
ผมก็มาใจแตกตอนมหาลัยนี่แหละ
อืมโรงแรมเหล้าร้านอะไรผมไม่ค่อยรู้
คือจริงๆอะเป็นคนดีแต่เพื่อนพาเสีย
แต่ โยนให้เพื่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เหี้ยสุดเลยนะ แบบคนแบบนี้เหี้ยสุดเลยนะกลายเป็นตอนนี้ไม่รู้จะกลับไปคุยอะไรเรื่องบอลแล้วนะเพราะว่า
<laughs> ไม่ก็บอลมัน
เกมมันขาดแล้วนะ
บอล บอลเกมมันขาดแล้วไม่มีอะไรต้องวิจารณ์แล้วอ่ะ
เออ ใช่ไหม
เออ
กองเชียร์เอเชียนคัพอย่างเด็ด ผมเนี่ยนะ รอไปดูนัด
อืมอืม
เกาหลี
ประเด็นนี่เหรอ
ใช่
เหรอ
เออนอกจากจะไปดูซอนฮึงมินแล้วเนี่ย
เฮ้ยฝากขอลายเซ็นหน่อยดิ
ซอนฮึงมินเหรอ
เออ
โอ้โหผมชงผมชงไปหวานเจี๊ยบเลยนะ
<laughs> ไม่เอา
คุณไปซอนฮึงมินเอ้ยเมียดูอยู่เปล่าผมไปไอซอนนี่เนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเหตุผลอันดับสอง
ผมแบบ เออ
อันดับหนึ่งกับผมว่าจะไปดูกองเชียร์
คนเกาหลี
เกาหลี
อ๋อคุณจะอันยองกันดิ
อันยองดิ
เออคุณก็พอเขาบอกว่าอันยองคุณก็บอกอันยองครับอันยาวด้วยเฮ้ย
เออ อันยอง ดูไว้เมียเมียเองดูไว้นะเมียเองดูนะผมผมไม่ใช่คนงั้นนะนี่มันเป็นของมันเองนะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวมาโทษเพื่อนโทษอะไรอีกนะไม่เอานะ
โอ้โหลูกนี้ยิงสวยนะ
อืม
ดูลูกนี้
เปลี่ยนเรื่องอย่างไวเลย
<laughs> สาวเวียดนามก็ไม่แพ้เกาหลีเลยนี่
<laughs>
แต่จริง
สาวก็สาวเวียดนามนี่ได้อวบด้วยนะผมบอกไว้ก่อนคุณชอบไหมอวบชอบไหม
คืออย่างนี้ <laughs> เออเดี๋ยวโอ้โหแม่งไปไม่เป็นเลยเมียดูด้วย สาวเวียดนามเนี่ยคือหลายๆคนก็ชอบสงสัยว่าทำไมเวียดนามสาวสวย
เออ
ต้องบอกว่าสาวเวียดนามเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นมันเป็นประเทศที่แบบเหมือนประเทศที่เขาไว้พักรบอะพวกประเทศประประเทศนู้นเขาก็มาพักประเทศนี้ก็มาพักมันก็จะเหมือนหลายหลายสายพันธุ์แบบ
อืม อืมเป็นเออ หลายสายพันธุ์ไปสัตว์ พูดเป็นหมาเหมือนแมว
<laughs> แบบมันแบบมันแบบลูกครึ่งมันเยอะอะมันก็เลยสวยมันก็เลยขาว
อืม
อืม
อวบด้วย ชอบตอนเราชอบอวบไหมคนยังไม่ตอบผมเลยนะ
ก็ <laughs> ก็โอเค
เหรอ
คือเขาก็แบบเขากินกินอยู่ดีกินดีมันก็เลยอวบอันงั้นแหละเออ
อืม ไม่มีสมาธิดูบอลแล้วนะตอนเนี้ย
นี่แบบว่า
ไอ้บิวพาไปเนี่ยไม่มีสมาธิดูบอลแล้ว
นี่แบบตอนนี้เหรอเฮ้ย
เอ้า
โอ้ย น้องบีมาแล้วลูก
ห้าศูนย์นะครับน้องๆ กู กูดีใจจนจนเหนื่อยแล้วอะจริง อะไรนี่ท่าอะไรของมึงเนี่ย
ห้าศูนย์เนี่ย
อ๋อห้าศูนย์เหรอ
หกศูนย์เหรอครูมาแม่นว่ะ
เออ
ใกล้เคียงแล้วตอนมันพูดอ่ะสามศูนย์นะ
ก็ไม่คิดว่าจะได้นะ
ใช่ไหมครูมาตอนที่พูดสามศูนย์นะแป๊บเดียวแม่งสี่
อืม
แบบไม่ใกล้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 สกอร์ไทยมาเฉยเลย
ปาเกต้าเหรอ
บาเกต้าเล่นเป็นยังไง
ลงเมื่อวันนี้ไม่เห็นเลยไม่ได้ลงนะไม่ได้ลง
ไม่ไม่ลงไม่ลง บาเก
เวลาพูดถึงปาเกต้าจะมีเพลงดังในหัวผมอะ
เพลงบราซิลป่ะ
เอกนาเกนูไบลา
<laughs> ที่มันเต้น
นูไบลาเออที่มันชอบเต้นอะเออ
ฉันจะเต้นอย่างเงี้ย เอ้ยเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
เอ้ยหูยกเข้าไปได้อีก
เฮ้ย เว้นไว้เอาหน่อยป่ะเฮ้ยเอามันโอ้แม่งแย่งกันยิงเฮ้ย
อ้าวโอ้ย ยิงยังไงก็เข้าไอ้เหี้ยโอ้โหเด็กก็ไหลยิงไม่ดีใจครับลูกนี้
เนี่ยเขาเป็นคนดีโอ้โหยิงสวยยิงสวยยิงสวยเฮ้ยสวยจริง เนี่ยแถวสองลูกอย่างนี้แหละ ที่ต้องการ
ครึ่งโหลไอ้สัตว์
ที่ต้องการแบบนี้เลย
เหมือนสถานการณ์เจ๊แบบ
เฮ้ยโอ้โหนี่นี่นี่
แบบมันเป็นใจอ่ะ ชูเสื้อกวนตีนด้วยนะ
เออ
แฟนบอลทีเราก็กวนตีนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่หมายพวกเราอ่ะ
เออ
<laughs> ก็เป็นอย่างเงี้ย
คุณมาไปเปิดตำหนักนะ
คุณมาพูด
เดี๋ยวพี่ไปสมัครเป็นลูกศิษย์
คุณมาพูดตอนหกศูนย์ตอนสามศูนย์
อืม
จะพอพูดแป๊บเดียวอ่ะแม่งสี่ศูนย์ พอสี่ปุ๊บเขาเวลาแม่งมาอีก
นี่ใครมาติดตามช่องเราไปตามครูมานะ ให้บอลแม่นจริงๆคนนี้
เออรวยรวย รวยสายลงทุนรวย
<laughs> มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยรับรอง ก็บิวบอกผมว่าอีกหน่อยถ้าเกิดว่าช่องเราอ่ะมีคนตามเยอะ
อืม
เราทุกสัปดาห์เราเอา เด็กผู้หญิงมานั่งนั่งดูด้วย
อ๋อใช่ใช่
เออ
แล้วทีนี้
ได้จะได้สร้างสีสัน
แล้วกูก็จะเริ่มหามึงยากขึ้น
เพราะอะไรอ่ะ
ก็
คุณก็บอกว่าดิทำงานมันเป็นงานมันเป็นการแสดง
อ๋อ เนี่ยแล้วพอมันมาอะไรแบบนั้นอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะพาภรรยาผมมามามาทำคลิปด้วยเพื่อให้เขาเห็นว่าผมทำงานจริง
เออ
เนี่ยแล้วพอคุณทำเอาอะไรอย่างนั้นมาปุ๊บทีนี้มันไม่สบายใจแล้ว
อ่ะ
กลับบ้านแล้ว
ก่อนจะจากกันไปก็ต้องประโยคเดิม
นะ
ดูทีมที่รักชนะกี่ครั้งก็มีความสุข
ก็มีความสุข
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกัน
บ๊ายบายครับ
หกศูนย์ ภูลสวัสดิ์
อืม
นะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย
ไปไปไป ไปไปกลับบ้าน
ฝันดีทุกคน
ไม่น่ามาหรอกวันนี้
เดี๋ยวดูแมนยู
วันนี้ไม่น่ามา
ทำไมอ่ะ
ยิงเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ไม่น่ามานั่งเชียร์หรอก
เออ ไปเก่งเกินนะ
เล่นอย่างนี้ไม่น่ามานั่งเชียร์หรอก
อืม
ถ้าจะยิงขนาดนี้ ยิงอย่างนี้ยิงไม่ให้กำลังใจฝั่งตรงข้าม
ใช่ไหม
เออมัน
ยิงเหมือนเขาไม่มีมือมีตีนเนี่ย
มันง่ายไป
ใช่ป่ะ
อืม นี่มึงเอาตัดตัดลง
เฮ้ยคุณไปขอเมียไว้ก่อนนะ ขอเมียไว้ก่อนนะพิตตี้มันมาดูอ่ะ
มึงกดปิดไลฟ์ก่อนแล้วค่อยคุย
<laughs>